โทรศัพท์ โอ๊ยหยิบก็ไม่ถึงเสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่
เอ้าโทรศัพท์ใครเนี่ย
ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
อ๋อค่ะ
เฮ้ยโทรศัพท์หายไปไหนแล้วอะ เฮ้ยนั่นไงโทรศัพท์เรา เอาโทรศัพท์คืนมานะนี่มันของฉันเอาคืนมา
เอาโทรศัพท์ผมคืนมา เอาโทรศัพท์ผมคืนมา เอาโทรศัพท์คืนมา เฮ้ยเอาโทรศัพท์คืนมา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
อ้าวคุณ เนี่ยโทรศัพท์คุณค่ะพอดีฉันเก็บได้ที่มันหล่นอยู่ที่พื้นอ่ะลูกค้าเข้าร้านพอดีก็เลยคืนคุณอันนี้ของคุณค่ะ
ของผมเหรอครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่โทรศัพท์ของเรานี่ ต้องเป็นของยายผู้หญิงคนนั้นแน่เลย ต้องลองสุ่มรหัสหน่อยละ เฮ้ย ได้แล้ว ได้เฉยเลย
เฮ้ย เบอร์เราโทรมานี่หว่า
นี่คุณ โทรศัพท์ผมอะอยู่กับคุณนะ
อ้าวแล้วโทรศัพท์ที่อยู่กับฉันก็
ก็เป็นของผมยังไงล่ะ
อ้าว แล้วฉันจะทำยังไงดี
ผมบอกแล้วใช่ไหมโทรศัพท์เครื่องนั้นมันเป็นของผม
งั้นเอาอย่างนี้ไหมคุณเดี๋ยว เรามาเจอกันที่สวนสาธารณะแล้วเรามาแลกโทรศัพท์คืนกัน
ได้เดี๋ยวผมไปเจอ
โอ๊ยทำไมมันเหมือนกันขนาดนี้เนี่ย
นั่นใช่โทรศัพท์ของผมใช่ไหม
ใช่ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
อ่ะเนี่ยโทรศัพท์คุณ เดี๋ยวก่อน คุณรู้ไหม การที่คุณหยิบโทรศัพท์ของผมผิดไปอ่ะมันทำให้ผมพลาดงานปาร์ตี้ครั้งสำคัญและที่ผมแต่งชุดคอสเพลย์มา ก็เป็นเพราะว่าผมต้องขึ้นไปรับรางวัล ผมได้ gift voucher มูลค่า 5,000 บาท แต่ผมต้องพลาดงานนี้ไปอ่ะก็เป็นเพราะว่าคุณ ถ้าคุณอยากได้โทรศัพท์เครื่องนี้นะ คุณต้องชดใช้ให้ผมมา 5,000 บาท
ฮะ5,000
ใช่
โหคุณนี่มันแบล็กเมย์กันชัดๆแล้วฉันจะไปเอาเงินจากไหนมาให้คุณ
ไม่รู้แหละ ถ้าคุณอยากได้โทรศัพท์เครื่องนี้ คุณต้องเอาเงินมาให้ผมเดี๋ยวนี้
โอ๊ย ก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันไปกดเงินก่อนละกัน
โหยวิวดีมากเลยอะ ถ่ายเก็บไว้เยอะๆเลย
คุณคะ คุณช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมคะ
อะไรคะ
คือผู้ชายที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ฉันเพิ่งบอกเลิกเขาไป แล้วทีนี้เขาก็ เอาโทรศัพท์ของฉันไปเลยอะคุณแล้วในโทรศัพท์ฉันน่ะมีทั้งแอปธนาคารแล้วก็เงินอยู่ในนั้นด้วยอะถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้คืนอะคุณฉันไม่รู้ฉันจะเอาเงินที่ไหนมาใช้เลยอะ
หืมผู้ชายคนนี้นี่ใช้ไม่ได้จริงๆเลยนะคะ ผู้หญิงบอกเลิกแล้วก็ยังมายึดของกันแบบนี้อีก เดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณ
คุณคะ ขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับ
มาที่นี่บ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยบ่อยครับแต่ก็มาบ้าง
อ๋อ พอดีฉันเพิ่งเคยมาครั้งแรกค่ะ ช่วยแนะนำอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ก็ ปกติผมจะวิ่งอยู่แถวนู้นนะครับ มันก็วิวสวยนะครับแล้วก็มีร้านกาแฟอร่อยด้วยคุณเคยไปหรือยังครับ
ยังเลยค่ะโอ้กาแฟอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ อ๋อ งั้นเดี๋ยวฉันไปบ้างดีกว่า ขอตัวนะคะ
ครับ
คุณคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าคุณอยากได้โทรศัพท์คืนอ่ะ เอาเงินมาให้ฉัน5,000 บาท
อ้าวคุณนี่คุณไม่ได้จะช่วยฉันฟรีๆหรอ
สมัยเนี้ยมันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกค่ะคุณ ถ้าคุณอยากได้โทรศัพท์คืนอ่ะ เอาเงินมาให้ฉัน
แล้วฉันจะไปเอาเงินที่ไหนมาให้คุณฉันไม่มีอะไรเลยเนี่ย
แล้วบัตรเครดิตอ่ะมีไหม ถ้ามีอ่ะก็รีบไปกดมา
เดี๋ยวฉันไปกดให้รออยู่ตรงนี้แล้วกัน
ใครเขาจะยอมช่วยฟรีวะ
เฮ้ย โทรศัพท์เราหายไปไหนเนี่ย ต้องเป็นยายผู้หญิงคนนั้นแน่ๆเลย หน่อยแน่ทำมาเป็นชวนคุย
ใครจะโง่เสียให้ตั้ง 5,000 เอาแบงก์กาโม่ไปก่อนละกัน นี่ 5,000 ที่ขออะ เอาโทรศัพท์มาแลกก่อนสิ
งั้นก็ยื่นมาพร้อมกันเลย ก็แค่เนี้ย
ไปไหนแล้วเนี่ย
ทำไมไวแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยนี่มันเฟรมเพื่อนสมัยมัธยมนี่นา เฟรม เฟรมจำได้เปล่านี่มิวนะเพื่อนสมัยมัธยมอ่ะ
อ๋อมิวไม่เจอกันตั้งนานเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ก็สบายดีแหละแต่วันนี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อยอ่ะ
ที่แท้ โทรศัพท์เราก็อยู่นั่นนี่เอง หน่อยแน่
แล้วนี่เฟรมจะไปไหนเหรอ
พอดีว่าจะไปร้านกาแฟแถวเนี้ยมิวไปกับเฟรมไหม
อ๋อพอดีตอนนี้ยังติดธุระยังไปไม่ได้เฟรมไปก่อนได้เลยนะ
โอเคจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันนะ
จ้า
เจอดีนะ คุณครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คนนั้นใช่เพื่อนของคุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือ ผมมีอะไรอยากให้คุณช่วยหน่อยครับ
อะไรคะ
คุณช่วยมาเป็นแฟนผมสักแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
นี่คุณจะบ้าหรือเปล่าเรายังไม่รู้จักกันเลยนะ
คือ โทรศัพท์ของผมอะอยู่ที่ผู้หญิงคนนั้น ผมเห็นว่าคุณเป็นเพื่อนกับเขาอะ ถ้า คุณช่วยไปขออะมันเขาน่าจะคืนให้อะครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ นะครับนะผมแค่อยากได้โทรศัพท์คืนจริงๆอะครับ
เออ
นะครับ
ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับไปงั้นเราไปกันเลย
มิว นี่แฟนเรานะชอปอะเราได้ข่าวว่ามิวอะเอาโทรศัพท์แฟนเราไปเหรอ
สรุปผู้ชายคนนี้ คือแฟนของเฟรมเหรอ
ใช่ มิวช่วยเอาโทรศัพท์คืนเขาได้ไหม
เห็นว่าเป็นเฟรมนะมิวถึงคืนให้อ่ะ
โทรศัพท์เราจริงๆด้วย ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยเหลือ
ฮะช่วยเหลือช่วยเหลืออะไรสรุปเฟรมกับผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นแฟนกันเหรอ
ใช่ครับผมเห็นเขาเป็นเพื่อนกับคุณผมเลยขอให้เขาช่วยเพราะว่า คุณเอาโทรศัพท์ผมไปอ่ะผมอยากได้โทรศัพท์คืนจริงๆยังไงผมก็ต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะครับ แต่มันก็เป็นเพราะว่าเพื่อนของคุณนั่นแหละ ไม่ยอมคืนโทรศัพท์ผมสักที
ก็คุณน่ะแหละฉันน่ะคืนโทรศัพท์คุณไปแล้วแต่คุณน่ะยังจะมาเรียกเงินเอาโทรศัพท์อีก
ยังไง ผมก็ต้องขอโทษนะครับ
ในเมื่อขอโทษกันแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันไหมเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ก็ได้ค่ะ
ก็ดีเหมือนกันครับผมก็อยากรู้จักเพื่อนของคุณพอดี
งั้นไปเลยไหม
ไปเลยไปเลย
ไปครับ
นี่จ้ะ
จ้า25 25 50
เดี๋ยวฉันขอไปหยิบของเพิ่มนะจ๊ะ
จ้ะ75 95จ้ะ ตรงนี้95นะจ๊ะ95จ้ะ 1,500 บาท
ขอบคุณจ้า
ป้าครับ เมื่อกี้ป้าลืมคิดของสองอย่างสุดท้ายหรือเปล่าครับ
ป้าคิดแล้วถูกต้องแล้วจ้ะไม่ต้องกังวล คิดของพ่อหนุ่มก่อน
ไม่ลืมของน้องเขาแน่นะ
ไม่ลืมจ้า จะลืมได้ไงป้าขายของมาตั้งนานแล้ว <laughs> ของพ่อหนุ่ม100พอดีเลยจ้ะ
จ้ะ
มาจ้ะ
ป้าจ๊ะ
จ้ะ
ป้าลืมคิดอีก20 บาทฉันเอาตังค์มาให้จ้ะ
อ๋อ ขอบใจนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะป้า
อ่ะนี่ของฉัน
100นะจ๊ะ
จ้ะ
ป้าก็หลงหลงลืมลืมนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะแต่ก็ขอบใจนะที่เตือนป้าจ้ะ
จ้าไม่ลืมคิดของฉันแล้วนะ
จ้า ป้า เสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
เรียบร้อยแล้ว
จ้ะวางเลย40
เอาไว้นี่นะ
จ้ะ
โอ้เอาป้าเดี๋ยวฉันว่าฉันไม่เอาอันนี้ละ เอาออกฉันซื้ออันนี้มาแล้วฉันไม่เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้สีมันเยอะไปอันนี้ฉันก็ไม่เอา แล้วก็อันนี้ฉันก็ไม่เอาละโอ๊ยไม่เอาฉันเอาอันนี้ดีกว่า ยังไงก็ต้องมีแหละหนังยางอะเนาะ อันนี้เอามาก็ได้ แล้วก็เอาอันนี้ออกแทนอ่ะ
160จ้ะ
160นะจ๊ะ
จ้ะ
นี่จ้ะ
ทอน40นะจ๊ะให้มา200มาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ
ได้จ้ะป้ามาทุกวันเลย
จ้า
หลานฉันต้องชอบแน่เลย ตึงตึง อันนี้ก็น่ารัก โอ้อันนี้ก็ดี ปังๆไปเลยจ้ะ เก็บกด จะได้ไม่ต้องเล่น iPad เยอะ พอแล้วมั้ง
ป้า
มาอีกแล้วจ้า วันนี้ซื้อจุกๆเลยจ้ะ
โอ้โห พักนี้มาอุดหนุนป้าบ่อยนะจ๊ะ
ร้านป้าขายอย่างเงี้ยหนูซื้อได้ทุกวันนั่นแหละ
360จ้ะ
ได้จ้ะ
หยิบจุกๆไปเลยโอ้โห
นี่จ้ะ360
จ้ะ
มาหนูช่วยค่ะป้า
ลืมอันนี้ 2 อัน
อันนี้ด้วยแหมป้านี่ไปกันนะคะ
ครบจ้ะ
มีป้าแม่ค้าคอยคิดเงินผิดแบบนี้สิดี มีทางทำมาหากินแล้วเรา
นี่แม่ค้าลืมคิดของอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ดูเหมือนจะคิดไม่ครบเลยนะ
จะลืมคิดได้ยังไงคิดครบทุกชิ้นจ้ะ แม่ค้าขายตั้งแต่ผมดำจนตอนนี้ผมงอกหมดแล้วมืออาชีพมืออาชีพ
แหมมืออาชีพเกินไปอ่ะระวังจะขาดทุนนะ นี่ฉันขอบอกหน่อยเถอะฉันเคยได้ยินว่าคนแถวเนี้ยที่มาซื้อของของร้านแม่ค้าเขามาซื้อเพราะว่าแม่ค้าคิดเงินเร็วบางทีนะคิดเงินขาด คิดเงินไม่ครบอ่ะเขาเลยมาซื้อเผื่อฟุกได้ของฟรีกันทั้งนั้นแหละ
เคยได้ยินไหมข่าวลือก็คือข่าวลืออะจ้ะ อ่ะ90จ้ะ
นี่ระวังไว้หน่อยเถอะระวังจะขาดทุนนะ
โอ้ยขอบใจนะอุตส่าห์เตือนด้วยความหวังดี
จ้า
แม่ค้าจ้า
อ๋อคิดตังค์เหรอจ๊ะ
จ้า คิดตังค์หน่อยจ้า
ตังค์นะจ๊ะ80จ้ะ
จ้า นี่จ้า
ตอน20นะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะมาอุดหนุนกันใหม่นะ
จ้า
อ้าวมาแล้วจ้าจ้าแม่หนูคนสวย
มาอีกแล้วจ้ะป้ารอบนี้ซื้อเยอะด้วย
โอ้โห เยอะจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวป้าคิดเงินกันนะจ๊ะ อันนี้3อัน ทั้งหมด280จ้ะ
280เหรอป้า
จ้ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนูว่าไม่น่าใช่อ่ะหนูซื้อเยอะก็จริงแต่แต่ละอย่างไม่ได้แพงเลยนะป้าลองเช็คก่อนนะ280จริงหรือเปล่า ไม่ใช่มาคิดเงินให้ฉันมั่วๆซั่วๆฉันไม่เอาด้วยหรอกนะป้า
180จ้ะ
180คิดเป็น280นี่ป้าคิดเกินมา100เลยนะแล้วฉันมาซื้อกับป้าทุกวันป้าคิดฉันเกินแบบนี้ทุกวันหรือเปล่าเนี่ยโหแบบนี้ฉันรับไม่ได้ป้าต้องรับผิดชอบฉันเลยนะ
เออ เอางี้แล้วกันจ้ะ180ป้าลดให้150แล้วกัน
120
อย่าต่อเลยลดให้30แล้ว
ป้าคิดผิดอ่ะ
150ละจ้ะนะจ๊ะมา ขอโทษ ผิดพลาดไปไหนจ้ะ
รอบหน้าอย่าพลาดแบบนี้อีกนะป้าเดี๋ยวฉันก็ไม่มาซื้อหรอก
คิดผิดได้ยังไงเรา
ได้ส่วนลด แถมยังได้ของแถมมาฟรีๆอีก ฉันนี่ทั้งสวยทั้งฉลาดจริงๆเลย
จำได้ว่าเอามาครึ่งโหล ทำไมมันเหลืออยู่2 อัน พักนี้ของหายบ่อยนะเนี่ย ต้องมีคนขโมยแน่ๆ เดี๋ยวจับได้นะ ของราคาไม่กี่บาทจะขโมยกันอีก อ้าวกลับมาอีกแล้วเหรอจ๊ะ
จ้าพอดีเมื่อกี้ฉันลืมพวกเครื่องครัวน่ะ
รอบนี้ซื้อของเยอะเลยนะเนี่ย
แต่ฉันว่ามันเยอะไปอ่ะเดี๋ยวฉันเอาออกหน่อยดีกว่าอันนี้ฉันไม่เอาอันนี้ฉันไม่เอาก็คล้ายกันเนาะอันนี้ฉันไม่เอา หยิบมา2 ใบงั้นเอาใบเดียวจ้ะ
อันนี้เอาไหม
เอาจ้ะ เอานี้ด้วยดีกว่าเดี๋ยวใช้กับน้องด้วยแล้วก็ อันนี้คิดหรือยังไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจ
เอางั้นหักออกนะจ๊ะ
หักออกจ้ะหักออก
โอเค ทั้งหมด420จ้ะ
ได้จ้ะ420นะจ๊ะป้า
นี่2 ใบนะ
มามามาเดี๋ยวหนูช่วย
420
นี่จ้ะ
500เหรอจ๊ะ ทอน80นะจ๊ะ80 40 60 80จ้าขอบใจนะจ๊ะ
จ้าไปแล้วนะจ๊ะป้า
จ้า
เดี๋ยว เจ๊ผู้หญิงคนนี้มันขี้โกง
อะไรอามลูกค้าประจำเจ๊จะโกงได้ยังไงเรา
ถ้าเจ๊ไม่เชื่อนะเจ๊ลองค้นกระเป๋าดูดิ
อย่ามาพูดมั่วซั่วนะเป็นใครก็ไม่รู้ฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยหลักฐานก็ไม่มี
หนูจ๊ะ ป้าขอค้นหน่อยจ้ะ
ไม่ได้คนไม่ได้ป้า
ป้าขอค้นหน่อย
ป้าเอามานี่นะ
นี่ยังไง ของของร้านป้า ตกลงเราเป็นขโมยเหรอขโมยมาแล้วกี่รอบเนี่ย
เห็นไหมป้าฉันบอกแล้วไม่เชื่อแล้วอีกอย่างนะของเมื่อกี้ที่ดึงออกมาว่าไม่เอาไม่เอาวางไว้ตรงเนี้ยหายไปหมดเลย
อ๋อจริงด้วยเมื่อกี้บอกของไม่เอาแล้วแอบใส่ของเข้าไปแถมป้ายังลดราคาให้อีกของที่บอกไม่เอา เอาใส่ถุงไปด้วยใช่ไหมอ๋อเป็นขโมยของเด้งเลยนะเนี่ยขโมยแบบนี้ได้ไงอาม ช่วยป้าจับส่งตำรวจทีเดี๋ยวป้าตามไปโรงพัก
ได้ครับ
คืนแล้วจ้ะคืนหมดแล้วฉันขอโทษป้าอย่าจับฉันไปส่งตำรวจเลยนะ
อามเดี๋ยวป้าตามไป
ได้ครับ ไป
โอ้โห เป็นไงล่ะแม่ค้าโดนดีเข้าให้แล้วไหมล่ะ นี่ฉันมาเตือนแม่ค้าตั้งหลายรอบแล้วว่าให้ระวังระวังนี่ดูท่าแล้วขาดทุนไปเยอะเลยนะสิ
ความไม่รอบคอบของฉันเองนั่นแหละ จริงๆแล้วนะ ควรจะต้องคิดเงินให้มันรอบคอบกว่านี้ด้วยคิดขาดขาดเกินเกิน แต่ก็อย่างว่าแหละ เวลาเจอเรื่องไม่ดีก็มีคนดีๆมาช่วยแบบเนี้ย ก็ขอบใจมากนะจ๊ะ เดี๋ยวจะต้องติดกล้องวงจรปิดแล้วแหละ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเรื่องการกดเครื่องคิดเลขของแม่ค้ากดเร็วกดรัวซะจนกดผิดกดถูกน่ะทำให้ขาดทุนด้วยแม่ค้าก็ต้องรอบคอบมากกว่านี้นะ
ฉันก็ต้องขอบใจเธอด้วยนะอุตส่าห์มาเตือนตั้งหลายรอบแล้ว เอาเป็นว่าซื้อของแล้วเดี๋ยวจะลดราคาพิเศษให้ละกันนะ
ขอบใจนะจ๊ะระวังระวังด้วยนะช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะ
จ้ะ
ไปละช้อปปิ้งกันนะ